สวัสดีค่ะเต้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ปรึกษาของ Ford RMA กัลปพฤกษ์ค่ะ
บีค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดกาลาประพฤกษ์ค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำในตัวรุ่น Next Gen DBL XLT ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 80 เซนติเมตร เพราะไดชาร์จของเราอยู่สูงค่ะ เพิ่มความโดดเด่นด้านหน้าด้วยกระจังหน้า FORD รูปทรง Raptor นะคะ ตอบรับกับรูปทรงไฟ daylight รูปทรงตัว C ที่มาใหม่ทำให้ด้านหน้าของเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาพร้อมกับกระจังหน้ารูปแบบใหม่เป็นสัญลักษณ์ FORD Ford แบบ Raptor นะคะ แล้วก็จะมีไฟ 3 จุดเป็น LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight รูปตัว C ข้างในเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันค่ะ
เพิ่มความเท่ให้รถคุณมากยิ่งขึ้น ด้วยคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุด มาพร้อมยางแบบออฟโรด ล้อแม็กขนาด 20-18 เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาพร้อมกับกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีประตูจะเป็น smart key สามารถสอดมือ แล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็น ราวหลังคาสามารถแถมให้นะคะ ในข้างจะรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีคิ้วล้อด้านหลังด้วยนะคะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้าง ไว้ปีนขึ้นท้ายกระบะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะเป็นไฟไฮโดรเจนมาพร้อมกับครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบฝากระโปรงท้ายเป็นสีดำด้านสัญลักษณ์ FORD Ford ค่ะ
ปี 2022 ของเราในรุ่นนี้ที่มาใหม่ก็จะเป็นกล้องมองหลังที่เพิ่มให้ค่ะ มาพร้อมกับ signature อย่างหนึ่งในรุ่น XLT ก็คือกันชนค่ะ จะเป็นหนึ่งเดียวในรุ่น Ranger ที่กันชนด้านหลังจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ซื้อกับเราตอนนี้นะคะ แถมฟรี liner ปูพื้นกระบะค่ะ อุปกรณ์ยึดตัวรถกับอุปกรณ์ใช้งานด้านนอกนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในภายในตัวรถกันเลยค่ะ มาชมด้านในกันนะคะ ของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% หรือพวงมาลัยช่วยผ่อนแรง มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชัน และหน้าปัดขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ TMS 4 รูปแบบ ระบบถนนลื่นค่ะ ระบบปกติค่ะ ระบบประหยัดค่ะ และระบบลากพ่วงค่ะ
มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay and Android Auto นะคะ แล้วก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ แล้วก็มาพร้อมแท่นชาร์จไร้สายนะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ 6 สปีดนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่รับชมตัวรถกันมาแล้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของ Next Gen Ranger XLT คันนี้ ใช้เงินออกรถเพียง 49,900 บาท ได้รับชุดแต่งรอบคันสวยๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ
หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 1.69 แบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อบีได้ที่เบอร์ 0829538244 ค่ะ
ติดต่อเตยได้ที่ 062-630-5119 วันนี้สวัสดีค่ะ